สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโจทย์ปัญหาการหารเศษส่วนนะคะสำหรับโจทย์วันนี้ก็คือ แม่มีข้าวสาร 55 ลิตรนำไปหุงวันละ2เศษ3ส่วน4ลิตร แม่จะหุงข้าวได้กี่วัน อันดับแรกนะคะ เราต้องหาให้เจอก่อนว่าโจทย์ต้องการหาสิ่งไหนในข้อนี้ โจทย์ตามหานะคะก็คือ แม่จะหุงข้าวได้กี่วัน หลังจากที่เราหาคำถามเจอให้เราไปดูเงื่อนไขนะคะ ว่าโจทย์ให้เงื่อนไขอะไรเรามาบ้าง เงื่อนไขแรกบอกว่าแม่มีข้าวสาร 55 ลิตร จากนั้นนะคะแม่นำไปหุงข้าววันละ2เศษ3ส่วน4ลิตรนะคะ มาดูการตีภาพกันค่ะ แม่มีข้าวสาร 55 ลิตร นี่คือข้าวสารที่แม่มีนะคะ จากนั้นแม่ทำยังไงกับข้าวสารคะ แม่นำข้าวสารไปหุงวันละ2เศษ3ส่วน4ลิตร เมื่อแม่นำข้าวสารไปหุง ข้าวสารที่แม่มีก็จะมีปริมาณลดลงนะคะ วันที่2แม่ก็นำไปหุงอีก ด้วยปริมาณเท่าเดิมก็คือ2เศษ3ส่วน4ลิตรนะคะ วันที่2ข้าวสารของแม่ก็จะลดลงอีก การลดลงเท่าๆกันในทางคณิตศาสตร์นั่นก็คือการหารนั่นเองค่ะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ 55 หารด้วย2เศษ3ส่วน4ก็จะได้จำนวนวันที่แม่สามารถใช้หุงข้าวได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการแสดงวิธีทำนะคะ มาดูวิธีการแก้โจทย์ปัญหาสำหรับโจทย์ข้อนี้กันนะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าแม่มีข้าวสาร 55 ลิตร นำไปหุงวันละ2เศษ3ส่วน4ลิตร แม่จะใช้หุงข้าวได้กี่วัน อันดับแรกนะคะ เราต้องหาให้เจอก่อนค่ะว่าโจทย์ถามหาสิ่งไหนสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ถามหาว่าแม่จะหุงข้าวได้กี่วัน จากนั้นนะคะให้เราแบ่งเงื่อนไขค่ะว่าโจทย์ให้เงื่อนไขอะไรมาบ้างนะคะ เงื่อนไขแรกบอกว่าแม่มีข้าวสาร 55 ลิตร นี่คือเงื่อนไขแรกนะคะ จากนั้นนำไปหุงข้าววันละ2เศษ3ส่วน4ลิตร นี่คือเงื่อนไขที่2นะคะ หลังจากที่เราเจอสิ่งที่โจทย์ตามหาแล้วก็แบ่งเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว ให้เราตามหา keyword ค่ะ keyword เนี่ยจะทำให้เรารู้นะคะว่าโจทย์ข้อนี้จะต้องนำไปบวกลบคูณหรือหารค่ะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ keyword แรกก็คือนำไปหุงค่ะ การนำไปหุงเนี่ยทำให้ข้าวสารมีปริมาณที่ลดลงนะคะ ซึ่งการลดลงในทางคณิตศาสตร์จะมี2แบบก็คือการลบกับการหารนะคะ และเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันควรเป็นการลบหรือการหาร ข้อแตกต่างของการลบกับการหารก็คือ ลบเนี่ยนำไปใช้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เท่ากันนะคะ ปริมาณไม่เท่ากัน แต่การหารเนี่ยมันลดลงแบบเท่ากันค่ะ ข้อนี้นอกจาก keyword ที่จะบอกว่านำไปหุงแล้ว ยังมีอีกหนึ่ง keyword ก็คือคำว่าวันละคำว่าวันละนะคะทำให้รู้ว่าอ๋อนำไปใช้วันละเท่าๆกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ เป็นการลดลงแบบเท่าๆกันก็เลยนำไปหารกันนั่นเอง ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็เลยจะเป็น 55 หารด้วย2เศษ3ส่วน4ค่ะ การแสดงวิธีทำนะคะ 1 ให้นำเงื่อนไขแรกมาเขียนก่อนค่ะ เงื่อนไขแรกบอกว่า แม่มีข้าวสาร 55 ลิตรนำไปหุงวันละ2เศษ3ส่วน4ลิตร คำถามถามว่าแม่จะใช้หุงข้าวได้กี่วัน 55 หาร2เศษ3ส่วน4 55 เป็นจำนวนนับนะคะ เราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนโดยการเติม 1 เข้าไปนั่นเอง ส่วนจำนวนคะนะคะจำนวนคะเราจะต้องแปลงร่างให้เป็นเศษเกิน โดยการนำส่วนไปคูณกับจำนวนนับแล้วบวกด้วยเศษค่ะ เราก็จะได้เป็น 55 ส่วน 1 หาร 4 คูณ 2 ได้ 8 นะคะ จากนั้นบวก 3 ก็เลยเป็น 11 ส่วน 4 นั่นเองค่ะ ขั้นตอนการหารเศษส่วนนะคะ 1. ตัวตั้งเหมือนเดิม 2. เปลี่ยนหารเป็นคูณ และ 3. กลับเศษเป็นส่วนค่ะ จากเศษ 11 ส่วน 4 กลับเป็นเศษ 4 ส่วน 11 ค่ะ ก่อนคูณนะคะ ให้เราตัดก่อนค่ะว่าใครสามารถตัดใครได้ ใช่ค่ะ 11 กับ 55 ตัดกันได้นะคะ โดยใช้แม่ 11 นั่นเอง 11 คูณอะไรได้ 11 คะ ถูกต้องค่ะ 11 1 11 11 อะไรได้ 55 คะ 11 5 55 จากนั้นนะคะนำเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนก็จะได้เศษ 20 ส่วน 1 ค่ะ ซึ่งเศษ 20 ส่วน 1 ตัวส่วนเป็น 1 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนับนั่นก็คือ 20 วันนั่นเองค่ะ